สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูงานติดตั้ง แอร์หลัง รีโว่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมิด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงครับ ติดตั้งแอร์หลังเพิ่มครับ อะไหล่ตรงรุ่น นี่ครับ ด้านหลังเขาจะไม่มีแอร์หลังมาให้ เราจะใช้อะไหล่นะครับ เป็น part แท้นะครับ นี่ครับ อะไหล่ตรงรุ่นครับ อะไหล่ที่ใช้ครับก็จะมีอยู่สามชิ้นหลักๆครับ จะมีท่อตรง ข้อต่อหน้าตู้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีมาให้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องแอร์หลังเบิกครับ ตัวนี้ จะมีวันที่กำกับ วันที่ผลิตครับ ของใหม่แน่นอนครับ เรามาดูงานติดตั้งกันนะครับ เราทำการรื้อแล้ว เนี่ยนะครับ ติดตั้งข้อต่อหน้าตู้ไป ทำการเดินท่อครับ เป็นท่อตรงรุ่นครับตรงนี้ จุดยึดโรงงานทุกจุดครับ ไม่ได้เจาะตัวรถครับ ภาพประกอบก่อนติดตั้งช่องแอร์ หลังจากใส่ช่องแอร์ไปก็จะเนียนๆอย่างนี้เลยครับ ส่วนแรงลมเอ่อต้อง <laughs> สัมผัสด้วยตัวเองครับ เพราะว่า ลม